มองไปก็มีแต่บอล
ตกลงนี่เพลงใครกันแน่
ครับ ขอโทษนะครับอันนี้เป็นเพลงของผมเองไปก็มี
จำเนื้อได้ใช่ไหม
จำคีย์ไม่ได้จำคีย์ไม่ได้
มันเริ่มยังไงเพลงนี้มันเริ่มยังไงมันเริ่มยังไง
มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปรายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาว ท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลให้เธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไหวหวั่น แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาข้องห้วยไร่มา
อยู่ต่อเลยได้บ่ อย่าปล่อยให้ตัวอ้ายไปเจ้าก็หูเบิดหัวใจมันมีแค่เจ้าผู้เดียวเท่านั้นอยากได้ยินคำว่าฮักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าเพิ่นหูดี เมื่อนี้ให้ผมยืมเงินหน่อย2,000
ก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอนานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไหวหวั่นแต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาไปสายมา
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทางหัวใจให้เธอกับเธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่แค่เธอ
เยี่ยมมากครับผม
โอ้
เอาภาษาอังกฤษได้ไหมครับ3 4
Can you stay with me?